สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาอ่านหนังสือกันนะคะ นักเรียนตามมาเลย บทที่เจ็ด เพื่อนรักเพื่อนเล่น รู้จักคำนำเรื่อง อ่านตามคุณครูนะลูก รู้จักคำนำเรื่อง ถู วิ่ง พ่น หัวเราะ คูเข่า
ค่ะ
อาบน้ำ
เออ
สับปะรด ผ้า ใน ใส่ แช่ ต่าง อิ่ม
ค่ะตอนนี้คือตอนนี้คือยังไม่ไม่ไม่สะดวกที่จะ
แข่ง แล้ว กอง ออก
อ๋อไม่ค่ะคือยัง
ทั้ง
คือคือแบบได้แต่ฟังไงเรายังไม่ได้มีเอกสารอะไรดูอะคืออยากได้อ่านได้ดูอะไรเงี้ยก่อนค่ะ
ลั่น ลง ต้น หลัง ห้า ห้า ชะโงก ความสุข ความสะอาด หน้าต่อไปนะลูกเนาะ หน้าต่อไป เพื่อนรักเพื่อนเล่น เสียง โป๊กเป๊ก กรุ๋งกลิ่ง ดังที่หลังบ้าน
ค่ะ
ภูผา ชะโงกดู ที่หน้าต่าง ใบโบก ใบบัว กำลังทำอะไร อ๋อ ใบโบก ใบบัว กำลังกิน สับปะรด กองโต ช้างน้อย อิ่มแล้ว ภูผา พา เพื่อนช้าง ไป อาบน้ำ ทั้งเด็ก ทั้งช้าง วิ่ง แข่งกัน ไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัว
ค่ะพอพอดีสอนออนไลน์อยู่อะค่ะ
คุเข่า ลง แช่ตัว
ค่ะ
ในลำธาร
ค่ะค่ะ
ใบโบก ใบบัว
ไม่เคย
ใช้งวงพ่นน้ำใส่ตัว
เฮ้ยคือเก่ง
ภูผา ใช้ผ้า ถูหลัง ถูขา ถูหู ทำความสะอาด ให้ใบโบก ใบบัว ภูผา อาบน้ำให้เพื่อนช้าง ลูกช้าง พ่นน้ำใส่ภูผา ใบโบก ใบบัว อาบน้ำให้เพื่อนเด็ก เสียงเด็ก หัวเราะ ฮ่า ฮ่า เสียงช้างร้อง เอิก เอิก แอก แอก ดังลั่นลำธาร ทั้งเด็ก ทั้งช้าง เพื่อนรัก เพื่อนเล่น ต่างมีความสุข หน้าต่อไปนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ เรามาอ่านพยัญชนะกันนะลูก อ่านเขียนพยัญชนะ คอควายอ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่ารอ วอแหวนอ่านว่าวอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ ต่อไป อ่านเขียนสระนะคะสระอะอ่านว่าอะ สระอิ อ่านว่าอิ สระอึ อ่านว่าอึ สระอุ อ่านว่าอุ รู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์ ไม้แต่ไม้ตรีเรียกว่าไม้ตรี ไม้จัตวาเรียกว่าไม้จัตวา หน้าต่อไปนะคะ อ่านแจกลูก สระอะ กออะกะ จออะจะ ตออะตะ บออะบะ ปออะปะ ออะอะ ต่อไปสระอะอีกนะคะ ขอ อะขะ ชอ อะฉะ ถออะถะ ผออะผะ สออะสะ หอ อะหะ ต่อไปก็สระอะอีกนะคะคออะคะ ชออะชะ ทอ อะทะ นออะนะ มออะมะ ลออะละ ต่อไป สระอิ กอ อิกิ จอ อิจิ ตอ อิติ บอ อิบิ ปอ อิปิ อ อิอิ ต่อไปสระอิอีกนะคะขอ อิขิ ชอ อิฉิ ทอ อิถิ ผออิผิ สออิสิ หออิหิ ต่อไปก็สระอิอีกนะคะ คออิคิ ชออิชิ ทออิทิ นออินิ มออิมิ ลออิลิ หน้าต่อไปนะคะ สระอึ กออึกึ จออึจึ ตอ อึตึ บออึบึ ปอ อึปึ อ อึอึ ต่อไปก็สระอึอีกนะคะ ขอ อึขึ ชอ อึชึ ถอ อึถึ ผอ อึผึ สอ อึสึ หอ อึหึ ต่อไปสระอึอีกนะคะ คอ อึคึ ชอ อึชึ ทอ อึทึ นอ อึเน มอ อึมึ ลอ อึลึ ต่อไปสระอุนะคะ กอ อุ กุ จอ อุ จุ ตอ อุ ตุ บอ อุ บุ ปอ อุ ปุ อ อุ อุ ต่อไปสระอุอีกนะคะ ขอ อุ ขุ ชอ อุ ฉุ ทอ อุ ถุ ผอ อุ ผุ สอ อุ สุ หอ อุ หุ ต่อไป คอ อุ คุ ชอ อุ ชุ ทอ อุ ทุ นอ อุ นุ มอ อุ มุ ลอ อุ ลุ อ่านสะกดคำ พยัญชนะ สระ สะกดว่า อ่านว่า มอม้า สระอา สะกดว่า มออา มา ซอโซ่สระอิ สะกดว่า ซออิซิ มาซิ ต่อไป หอหีบสระอึ สะกดว่า หออึหึ หอหีบสระอึ หออึหึ หึ หึ ปอปลาสระอุ ปออุปุ ปอปลาสระอะ ปออะ ปะ ปุปะ ฮอนกฮูกสระอือ ฮออือฮือ ฮอนกฮูกสระอือ ฮออือฮือ ฮือฮือ นอหนูสระอะ นออะนะ จอจานสระอะ วรรณยุกต์ ตี จออะจะไม้ตีจะ นะจะ มอม้าสระแอ ไม้เอก มอแอแมไม้เอกแม่ จอจานสระอา ไม้จัตวา จออาจาไม้จัตวาจ๋า แม่จ๋า ฝึกอ่านฝึกเขียน ปออุปุ ปออะปะ ปุปะ นออะนะ จออะจะ จะตีจะ นะจะ มออะมะ ฟอไอไฟ มะไฟ ยอไอใย บออัวบัว ใยบัว ตออัวตัว มอเอียเมีย ตัวเมีย ขอเอียเขีย เขียเอกเขีย ดออูดู เขี่ยดู ผออูผูไม่โทผู้ ดออีดี ผู้ดี สออีสี ดออาดา สีดา ออาอา ตออีตีไม่จัตวาตี อาตี พออีพีไม่เอกพี่ กอเอเกไม่จัตวาเก๋ พี่เก๋ จอเอเจไม่ตีเจ จออูจู เจจู ทออูทูไม่เอกทู่ ทออือทือไม่เอกทื่อ ทู่ที่ เอ้ย ทู่ทื่อ รออือรือไม่โทหรือ หออาหา หรือหา ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ดออีดี จอไอใจ ดีใจ สอไอใสไม่เอกใส่ ฝออาฝาไม่เอกฝ่า มออือมือ ใส่ฝ่ามือ ทออือถือ ดออีดี ดออีดี ถือดีดี มออีมี รอไอไรไม่เอกไร่ นออานา มีไร่นา ยออายา กอไอแกไม่โทแก้ ขอไอไข่ไม่โทไข่ ยาแก้ไข้ ต่อไปนะคะ ฝึกอ่านเขียนประโยค พ่อพ่อ ไป ป่า พี่มีเสื้อผ้า แม่ถือโถยา ใบบัวดูภูผา ภูผามาหาใบบัว อ่านคล่องร้องเล่น ช้างอาบน้ำ ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำ น้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ ถูที่หลัง ขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพลาง หัวเราะพลาง คนรักช้าง ช้างรักคน นักเรียนกลับไปอ่านนะคะ แล้วอัดคลิปส่งวิดีโอ อัดคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ สำหรับบทนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียน สวัสดีค่ะ